กราบสวัสดี FC สู่ผู้ทุกคนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมาสรุปผลบั้งไฟวันที่ 1 ตุลาคม 2567 บั้งไฟขนาด ท.2 ท.3 บางส่วนนะครับ สนามสาอุดรนะครับผม บั้งที่ 1 นะครับ เกมไดนาโมนะครับผม เกมไดนาโมขนาด ท.2 นะครับ 50 แพ้เดียวนะครับผม 110 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 2 พังงูนะครับผม 142 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 3 ช้างเผือกนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 327 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 4 สายใจไทยนะครับผม 322 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 5 นะครับ ป๋าอุทัยนะครับผม ขนาด ท.2 นะครับ 345 คะแนนผ่านครับ บั้งที่ 6 นะครับ เจ๊กลาดพร้าวนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 50 แพ้เดียวนะครับ 175 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 7 พังงูนะครับผม ขนาด ท.2 นะครับ 80 เพียง ได้ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ปู๊ ราคาสูงคักนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ เสี่ยหนุ่มนะครับ ขนาด ท.3 นะครับ 20 40 นะครับ ปลาย 300 นะครับ ได้ 385 ผ่านนะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ เก่งอยู่นะครับ เสี่ยหนุ่มนะครับ มื้อวานจาวสองบั้งนะครับ มื้อนี้ผ่านได้เสยนะครับ บั้งที่ 9 นะครับ นนทวัฒน์นะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 70 75 นะครับ ได้ 220 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 10 นะครับ เทพทักษ์นะครับผม ขนาด ท.2 นะครับผม 80 90 นะครับ 345 ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 ฟาร์มงัวนะครับผม ขนาด ท.2 ครับ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 12 นันทวัฒน์อีกบั้งหนึ่งนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 60 70 ราคาสร้างนะครับ 155 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 เสี่ยหนุ่มนะครับผม 275 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 บักตากฝนนะครับ นี่นะครับ บักตากฝนนี่บั้งไฟเก่งนะครับผม บ่าวแบงค์การันตีนะครับ ผู้ใดอยากได้บักตากฝนก็ติดต่อบ่าวแบงค์นะครับผม ลำตัวดีสวยงามนะครับ บั้งที่ 12 นะครับผม ผ่านนะครับ 373 นะครับ บักตากฝนนะครับ ลุงหลอดเชียร์บั้งเดียวนะครับ แก้วนะครับผม บั้งที่ 15 ผู้ใหญ่บ้านนะครับ แปดเพียงนะครับ ผู้ใหญ่บ้านเมนะครับ บั้งที่ 2 ไอ้ ท.2 นะครับ 310 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 17 77 รถบ้านนะครับ 190 คะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ 17 เจโพธิ์ดำนะครับ ขนาด ท.3 นะครับ บั้งไฟหมื่นนะครับ 40 60 นะครับ 320 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 18 นะครับ นันทแสงนะครับผม ขนาด ท.2 นะครับ สร้าง 70 80 นะครับ 100 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้ง 19 นะครับ โชคดีนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ สร้าง 70 80 นะครับ 272 คะแนนนะครับ จาวนะครับ เกือบกับบ่ได้นะครับ จาวนะครับผม บั้งที่ 20 นะครับ เจออม ขนาด ท.2 นะครับผม สร้าง 55 60 นะครับ 310 คะแนน หวานเจี๊ยบนะครับผม บั้งไฟมีหลายมากๆ นะครับ แต่ว่าเพิ่นลุงหลอดเอามาจากทางไลน์นะครับผม เอาแบบคร่าวๆ นะครับ เอาแบบบางส่วนที่เขาเชียร์กันนะครับผม บั้งไฟมีหลายกว่านี้เยอะแยะนะครับ ไฟมีเป็นร้อยนะครับ สรุปให้บางส่วนแค่นั้น เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจในวันพรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูงนะครับ